อ่านะครับผมก่อนอื่นนะครับต้องขอกล่าวคำว่านะครับสวีดัสสวัสดีเด้อนะครับพี่น้องป้องไปที่มีใจรักที่มีใจฮักในด้านของ อ่าอุปกรณ์เครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับสู้กูสู่คนนะครับ มื้อนี้นะครับผมรายงานเนื้อรายงานตัวคือเก่านะครับพี่น้องครับทางช่องลูกอีสานพันข้าวเหนียวเมืองน้ำดำจากจังหวัดกาฬสินธุ์พี่น้องนะครับ พอพอพี่น้องครับตรงกับวันที่ ยี่สิบ กันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ ขอบคุณพี่น้องนะครับสำหรับการติดตามรับฟังสำหรับการติดตามรับชมนะครับพี่น้องที่เขามาหาความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับกับทางช่องเฮานะครับพี่น้อง ก็หวังว่าพี่น้องคงสิได้ความรู้ไปไม่มากก็น้อยนะครับ สลับซับเปลี่ยนกันไปนะครับบางมื้อก็สิเป็นในด้านของสินค้ามือสองคุณภาพดีนะครับไม่พี่น้องเฮาได้เลือกซื้อเลือกใส่กันนะครับ บางมื้อก็สิเป็นในด้านของกำลังขับกำลังวัตต์นะครับความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับ power amp นะครับพี่น้องครับ อ่าหรือว่าสิเป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับเครื่องเสียงคอร์ดอ่าอนาล็อกคอร์ดดิจิตอล mix จังซี่นะครับพี่น้องครับ ก็มีให้พี่ให้น้องเฮานะครับได้ จับใจใส่ซอยกันอยู่ได้พี่น้องเด้อนะครับ มื้อนี้ครับอันอวยมาเป็นในด้านของสินค้ามือสองคุณภาพดีนะครับสินค้ามือสองคุณภาพดีนะครับหน้าตา อ่าก็ยังสระสรวยสวยเก๋ใครเป็นผู้สาวกับผู้สาวสำหน่อยไว้อ้อๆ <laughs> มื้อนี้ขอเสนอนะครับ power จากค่าย Audio Jockey แม่นบ่ล่ะผมบอกถือบ่ล่ะพี่น้อง <laughs> เอ เจ ครับพี่น้องครับ Microtech สามพัน วี แซด โอ้พระเอกตัวจริงมาแล้วครับ พระเอกตัวจริงครับ เอ เจ สามพัน วี แซด ตัวนี้ครับพี่น้องครับ อ่าซึ่งผมได้มากก็ถือว่า คนที่เพิ่นใส่ อ่าผู้แรกก็ถือว่าดูแลรักษาอย่างดีครับพี่น้องครับริ้วรอยการใช้งานนี่ถือว่ามีนิดๆนะครับพี่น้องครับมีนิดๆนะครับมีห้อยการใช้งานในนิดนะครับเอาออกจากแล็ก เวลาออกแล็กเอาเข้าแล็กกาสิมีห้อยขูดนิดๆนะครับพี่น้องครับแต่บ่หลายครับบอกเลยว่าสภาพนี่สวยงามแน่นอนครับ เอ เจ สามพัน วี แซด ตัวนี้ครับพี่น้องครับมันเป็นคาร์ดเฮดได้พี่น้องครับตัวนี้ครับคาร์ดเฮดนะครับคาร์ดเฮดเป็นหม้อแปลง อ่า อิหยังล่ะฮะเป็นหม้อแปลงเทอร์ลอยครับพี่น้องครับตัวนี้ เป็นหม้อแปลงบักอื้อนะครับหม้อแปลงบักอื้อหม้อแปลงเทอร์ลอยกลมๆพี่น้องครับ ตัวนี้นะครับกำลังขับกำลังวัดอยู่ที่นะครับอ่า เดี๋ยวอ่า สีอยู่ที่แปดโอห์มอยู่ที่ แปดโอห์มอยู่ที่แปดร้อยวัตต์นะครับพี่น้องครับแปดโอห์มอยู่ที่แปดร้อยวัตต์นะครับ สี่โอห์มอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับสี่โอห์มอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับส่วนสองโอห์มอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ครับสำหรับตัวนี้พี่น้องครับ จุดเด่นๆของเขานะครับของ เอ เจ นะครับตัวนี้ อ่า ขับเสียงกลางเสียงแหลมบอกได้เลยว่าให้น้ำเสียงที่โอ้พี่น้องครับ ถือว่าเป็นอันดับต้นๆของ power ที่นำมาขับเสียงกลางเสียงแหลมเลยก็ว่าได้ที่พี่น้องนะครับสำหรับผมนะนะครับสำหรับราคาซ้ำนี้ก็ถือว่าโอ้แจ่มครับพี่น้องครับแจ่มเลยครับ เป็น power คาดเฮดครับพี่น้อง ถือว่า ออกแบบมา อย่างพิถีพิถันสำหรับมืออาชีพนะครับรองรับงานตั้งแต่งานเล็กๆน้อยๆงานคอมคาราโอเกะ อ่าจนถึงงาน กลางแจ้งงานคอนเสิร์ตใหญ่ๆนะครับ อ่าทั่วไปนะครับพี่น้องครับก็ถือว่าผ่าน ผ่านศึกพวกนี้ สอบผ่านนะครับผมถือว่าสอบผ่านนะครับน้ำสอกน้ำเสียงก็ต้องพูดถึงครับพี่น้องครับ เบสอ่าใช้ได้ละสองดอกนะครับสิบแปดนิ้วนะครับบอสเสียงข้องรอข้องปั๊มได้นะครับพี่น้องครับได้นะครับสำหรับตัวนี้ครับพี่น้องครับให้น้ำเสียงที่หนักแน่นนะครับหนักแน่นกระชับนะครับเต็มอิ่มแท้แน่นอนครับพี่น้องครับมือแรกอยู่ที่ตอนนี้นะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับพี่น้องครับไม่แน่ใจนะครับผมนะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับพี่น้องครับแต่คันราคาที่เปิดตัวใหม่นี่ตัวนี้โอ้แพงนี่พี่น้องครับ หมื่นเจ็ด หมื่นแปดพัน ครับพี่น้องนะครับสำหรับ เอ เจ สามพัน วี แซด นะครับพี่น้องครับ แจ็คหลัง Speakon ทั่วไปครับพี่น้องครับแจ็ค เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับผมออกแบบมาถือว่ามาตรฐานนะครับสมบูรณ์ตามหลักแอมมาตรฐานทั่วไปครับพี่น้องครับ ก็มีสวิตช์หลังนะครับมีโหมดสเตอริโอ bridge และก็ parallel นะครับพี่น้องครับ ตามแอมที่มาตรฐานทั่วไปเลยนะครับพี่น้องสำหรับ เอ เจ สามพัน วี แซด ตัวนี้ครับหน้าตาสสวย นะครับพี่น้องถ้าสนใจสนใจครับพี่น้องครับโดดๆมีเขามาเทือหนึ่งได้พี่น้องได้สำหรับพระเอกตัวจริงนะครับ Microtech เอ เจ สามพัน วี แซด นะครับ ราคาผมขายอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาทพร้อมส่งนะครับ เก้าพันห้าร้อย บาทพร้อมส่งมีสองแท่นนะครับผู้ใดเอาสองแท่นผมสามารถลดได้นะครับนิดๆนะครับพี่น้องครับ มีสองแท่นครับสวยๆเลยนะครับพี่น้องครับได้ไปคุ้มค่าแน่นอนครับตัวนี้ครับ ก็คือนะครับพี่น้องสนใจก็โทรมาสอบถามผมได้นะครับศูนย์ หก สาม ศูนย์ ห้า หก สี่ แปด เจ็ด หกนะครับ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ ห้า หก สี่ แปด เจ็ด หกนะครับผมสำหรับอ่า Audio Jockey นะครับหรือว่า เอ เจ สามพัน วี แซด นะครับหน้าตาพี่น้องก็อาจจะ คุ้นเคยนะครับผมคุ้นเคยกันดีนะครับเพราะว่าก็ ถือว่าเป็นแอมยอดนิยมอีกตัวหนึ่งนะครับในช่วงหนึ่งนะครับ หรือว่าตอนนี้ก็ยังมี อ่าหลายๆท่านนะครับหลายๆเครื่องหลายๆวงนะครับที่เพิ่นใส่กันนะครับก็มีอยู่คือกันนะครับพี่น้องครับ มือสองเฮาก็สิออกจากหา อ่ายากจักหน่อยนึงนะครับผมแต่ก็ยังพอมีนะครับพอมีให้พี่น้องเฮาได้เลือกซื้อเลือกใส่เลือกซอยกันนะครับพี่น้องครับ เอาพี่น้องครับคันสนใจสนใจอยากได้ก็อย่าลืมเบอร์กันแล้วกันศูนย์ หก สาม ศูนย์ ห้า หก สี่ แปด เจ็ด หกนะครับผมหรือว่าทักเฟซมาที่คมซาวซื้อขายเครื่องเสียงกลางแจ้งได้พี่น้องเด้อนะครับ ถือว่า ตัวนี้ก็เป็นแอม ที่มาตรฐาน นะครับอีกตัวหนึ่งนะครับที่ ใส่แล้วพี่น้องสิบ่ผิดหวังครับโดยเฉพาะคุณภาพของ mid high เนี่ย mid high ก็คือคุณภาพของการครับเสียงกลางเสียงแหลมนี่โอ้นะครับใสแจ๋วชัดเจนนะครับพี่น้องครับเสียงแหลมนี่ละเอียดซิบๆเลยก็ว่าได้นะครับพี่น้องครับ ส่วนบ่แม่นว่าขับกลางขับแหลมมันแล้วสิขับเบสบ่ได้เด้พี่น้องครับ ขับเบสก็ได้คือกันครับพี่น้องครับดุดันคือกันนะครับ หูละสองดอกนี่สบายสบายครับอิ่มๆเลยนะครับพี่น้องครับสำหรับ เอ เจ สามพัน วี แซด นะครับคันสนใจก็สอบถามผมขอมาได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับโดนๆนานๆที่สิมาสิมาทีนึงนะครับแล้วก็สภาพก็ถือว่าสวยงามนะครับสภาพถือว่าสวยงามครับ การใช้งานก็ถือว่าผู้ที่เพิ่นใส่มาก่อนก็ใส่อย่างทนุถนอมอยู่ดอกนะครับเบิ่งแล้วนะครับ คันปกติคันแอมรุ่นที่มันเป็น อ่ารุ่นเก่าๆเนี่ยนะครับพี่น้องครับมันก็ สภาพมันก็สิบ่ปานนี้นะครับพี่น้องครับกับผู้ใส่ก็ถือว่า ใช้งานดีระดับหนึ่งนะครับพี่น้องครับ เอ เจ สามพัน วี แซด นะครับพี่น้องครับ พูดถึงแล้วนะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นแอมที่ ที่มาตรฐานนี่ครับพี่น้องครับถือว่าเป็นแอมที่มาตรฐานถือว่าเป็นแอมที่เพิ่นเฮ็ดออกมาสามารถรองรับตั้งแต่งานอ่าเล็กๆน้อยๆนะครับจนถึงงานที่ มาตรฐานงานงานระดับใหญ่นะครับงานงานระดับใหญ่ก็สามารถอ่า รองรับได้แบบสบายๆครับพี่น้องครับเพราะว่าเพิ่นให้น้ำเสียงที่มาตรฐานนะครับ ให้น้ำเสียงที่มาตรฐานนะครับบ่ได้บ่ได้ขี้ไล่นะครับพี่น้องครับถือว่าเทียบชั้นกับแอมราคาสูงสูง สองหมื่น สามหมื่น นะครับทั่วไปได้สบายๆเลยนะครับพี่น้องครับ บ่ต้องยึดติดกับยี่ห้อครับพี่น้องนะครับบ่ต้องยึดติดกับยี่ห้อนะครับกำลังเฮาพอเล่นได้ส่ำใดเฮาก็เล่นส่ำนั้นนะครับพี่น้องครับบ่จำเป็นต้องไปซื้อแอมแพงๆนะครับ ซื้อเอาตามกำลังที่เฮามีนะครับพี่น้องครับเล่นแล้วอย่าให้มันลำบากนะครับพี่น้องครับเล่นแล้วอย่าให้ครอบครัวลำบากนะครับ อย่าให้ผู้อื่นต้อง ลำบากนำเล่นเอาตามกำลังเฮามีครับเลือกเลือกดีนะครับเลือกดีแมทถึกแอมโอเคนะครับดอกลำโพงได้ อ่าอุปกรณ์เสริมแน่คอร์ดแน่อ่ามิก พอใส่แน่นี่ครับก็นี่ก็โอเคแล้วครับพี่น้องครับ นี่ก็โอเคแล้วครับบ่ต้องไปดันถึงตัวละ สองหมื่น สามหมื่น นะครับพี่น้องครับตัวละสามนี่ก็สามารถสร้าง อ่าเสียงให้เฮา บ่ธรรมดาแล้วนะครับพี่น้องครับสำหรับ เอ เจ สามพัน วี แซด ถือว่าเป็นแอมตัวหนึ่งที่ในช่วงช่วงหนึ่ง ที่คนใส่ หลายคือกันนะครับพี่น้องครับว่าสิเป็นวงหมอลำซิ่งนี่นะครับพี่น้องเห็นกันหลายนะออกใหม่ๆโอ้ผมไปฟังเสียงกันว่ามันคักอยู่พี่น้องนะครับ ไปฟังเสียงกันว่า มันบ่แพ้ดอกพี่น้องครับบ่แพ้แอมแบรนด์ดังๆแอมแพงๆดอกนะครับถือว่าโอเคเอาสนจิตสนใจนะครับอย่าลืมนะครับผมโทรมาได้ที่เบอร์ศูนย์ หก สาม ศูนย์ ห้า หก สี่ แปด เจ็ด หกนะครับ หรือว่า add เฟซมาที่คมซาวซื้อขายเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ add มาเลยได้พี่น้องเด้อนะครับ add add มาแล้วก็โทรมาบอกผมมารับผมนี่เด้อนะครับซื้อนี่ซื้อนี่นะครับคันเด็กเบิ้งรูปของเพิ่มเติมนะครับพี่น้องครับทางผมสิเป็นโอนก่อนนะครับพี่น้องครับสิบ่ได้เป็นเก็บปลายทางเด้อนะครับสิโอนก่อนนะครับโอนก่อนส่งของนะครับเพราะเฮ็ดเก็บปลายทางไปแล้วบางเทื่อลูกค้าเพิ่นบ่ได้รับของสินค้าตีกลับมานะครับผมเสียค่าส่งฟรี <laughs> เสียค่าส่งฟรีครับพี่น้องครับ เอาฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานลูกอีสานพันธุ์ข้าวเหนียวเฮานะครับเพื่อสร้างคลิปดีๆต่อไปให้พี่น้องเฮาได้รับรู้รับชมหาความรู้เล็กๆน้อยๆความรู้เบื้องต้นความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับเครื่องเสียงกลางแจ้งหรือว่าโทรมาสอบถามผมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหุ่นดิ <laughs> เอาสำหรับคลิปนี้ครับผมจากกันไปเพียงแค่นี้นะครับผมคลิปหน้าสิเปลี่ยนสินค้าเกี่ยวกับตัวนั้นนะครับพี่น้องกดติดตามกันไว้กดกระดิ่งไว้พี่น้องครับหันมันมีคลิปใหม่ๆขึ้นมามันจะขึ้นมาเตือนพี่น้องทันทีเลยนะครับพี่น้องครับเอามีความสุขสู่กูสุขคนนะครับดันไปก่อนพี่น้องครับช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงวิกฤตนะครับช่วงวิกฤตแห้งนะครับสำหรับเงินทองหายาก นะครับเข้าใจพี่น้องสู่กูสุขคนนะครับผมมีกระจังซื้อนะครับบ่มีก็เฮากับเบิ่งๆไว้ก่อนครับพี่น้องครับ อ่ะคลิปหน้าสิเป็นอันใดนั่นนะครับโปรดติดตามตอนต่อไปนะครับสำหรับตอนนี้นะครับต้องจบกันไว้เพียงแค่นี้นะครับตอนหน้า พ้อกันใหม่ร่ำรวยสุขุสุขคนอย่าเก็บอย่าไขอย่าจนนะพี่น้องเด้อสวัสดีครับ